สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ด้านวัสิ Channel หลังจากที่ว่างเว้นจากการลงคลิปไปนาน ไม่ว่าจะติดเรียนติดสอบ ติดอะไรก็ตามที่ติดได้ ในที่สุดก็หาเวลามาลงคลิปได้สักทีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมได้ลงคลิปบิวพองแมลงไปก็ได้มีคน request มาเพิ่มนะครับว่าให้ทำเพิ่มอีก ซึ่งผมก็ได้ทำเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมก็มีเล่นบ้างนะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวที่จะมาทำคลิปอัปเดตบิวเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ Title update ที่ 5 ที่เป็นการมาถึงของมิลาโบไลอัสหรือฟาทาลิสซึ่งเป็นมังกรดำที่มีความอันตรายอยู่ในระดับ Dangerous First Class ซึ่ง build ทั้งหมดในวันนี้ที่ผมนำมาเสนอเป็นสาย law เพราะพลองแมลงจะเน้นไปทางสาย law มากกว่าธาตุนะครับงั้นก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับ build แรกนะครับก็คือ build Resentment แรงแต่บางเพราะมีความอันตรายในการสวมใส่ ทางด้านอาวุธใช้เป็นพลอง Light Break Place Augment Attack Increase 2 และ Element 1 ส่วนแมลงใน build นี้ผมใช้เป็น Nexus Dragon Soul ซึ่งผมใส่ไว้สวยๆเฉยๆเพราะว่ามันเข้ากับ layer นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนก็ได้นะครับไม่ว่ากัน ทางด้านชุดเกราะนะครับ ส่วนหัว แขนและขาเป็น Safi'jiiva และตัวกับเอวเป็น Raging Brachydios และเมื่อนำ skill ของชุดเกราะมาบวกกับจิลนะครับ จะได้ skill Attack Boost Level 7 Agitator Level 7 Critical Eye Level 7 Resentment Level 5 Critical Boost Level 3 Weakness Exploit Level 3 Blight Resistance Level 1 Airborne Level 1 Constitution Level 1 Evade Window Level 1 Protective Polish Level 1 และ Evade Extender Level 2 กับ Item Prolonger Level 2 อยู่ในผ้าคลุม ส่วนผ้าคลุมที่จะใช้ในเซตนี้ก็คือผ้าคลุม Evasion กับ Rock Steady แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้าจะเล่นเซตนี้จะต้องมีเกล็ดปลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขยันฟาร์มกันด้วย โอเคมาดู stat ของชุดกันครับ Attack ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 1073 นะครับ ส่วน Affinity อยู่ที่ 105%แล้วก็สถานะผิดปกตินะครับเป็นระเบิดอยู่ที่ 210 Kinsect Bonus เป็น Spirit and Strength Boost และ Defense อีก 1,065 นะครับ โดยสามารถ Boost up ได้ทั้ง Attack แล้วก็ Defense นะครับ โดยการเก็บ buff แมลงให้ครบ 3 buff นะครับ แล้วก็จะบวก Attack ไปอีก 100 หน่วย แล้วก็ Defense อีก 100 หน่วยนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มได้เยอะอยู่พอสมควร ก็คือปรับ Decoration สักนิดหน่อยนะครับ ใส่ Fortitude เข้าไปนะครับ ยอมเสียอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Critical Eye 1 level นะครับ เราก็จะเหลือเป็น Affinity 100%นะครับ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย แล้วมาบวกกับผ้าคลุม Evasion คุณสามารถ Boost up Damage ได้ถึง 2,200 เลยนะครับ แล้วก็สามารถ Boost Defense ได้ถึง 1,500 ขึ้นไปนะครับ มาดูกันที่ build ที่ 2 เป็น New Meta นะครับ Kaiser Brachydios บวกกับ Frost Fang สมดุลและคมไม่ลด ในส่วนของพลองนะจะใช้เป็น Safi Shatter Sphere ซึ่งจะ Awake Sharpness Increase 5 2 ช่อง Delta Technique 1 ช่อง Attack Increase 5 และ 6 อีกอย่างละ 1 ช่องนะครับ ซึ่งจะ Augment เป็น Attack Increase 1 และ Health Regen 1 ซึ่งแมลงที่ใช้นะครับ คือแมลง Weatherstack Frost นะครับ ซึ่งเป็นแมลงที่แรงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแมลงที่ผมชอบใช้ที่สุดแล้ว มาดูกันที่ชุดเกราะนะครับ ส่วนหัวเป็น Frost Fang ส่วนตัวกับส่วนขาเป็น Raging Brachydios แล้วก็ส่วนแขนกับส่วนเอวเป็น Kaiser นะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าตั้งแต่เซตแรกจนถึงเซตนี้เนี่ยจะใช้ชุดเกราะเป็น beta ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเมื่อใส่จิวครบนะครับจะได้สกิล Attack Boost Level 7 Critical Eye Level 7 Agitator Level 7 Critical Boost Level 3 Weakness Exploit Level 3 Peak Performance Level 3 Health Boost Level 2 Blast Attack Level 2 Heat Guard Level 1 Airborne Level 1 และ Item Prolonger Level 2 กับ Light Resistance Level 1 อยู่ในผ้าคลุม และผ้าคลุมที่ใช้ในเซตนี้ก็คือ Temporal กับ Rock Sturdy มาดูกันที่ stat ของชุดกันเลยครับ Attack ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1042 Affinity จะอยู่ที่ 100%นะครับ สถานะผิดปกติระเบิดนะครับจะอยู่ที่ 210 และมี Kinsect Bonus เป็น Speed Boost นะครับ แล้วก็ Defense ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 1041 นะครับ และเซตนี้นะครับตอนใช้จริงเนี่ยจะสามารถ Boost Attack ได้ถึง 1,500 ขึ้นไปนะครับ มาดูกันที่ build ที่ 3 และเป็น build สุดท้ายนะครับ เป็น build Full Skill นะครับ Die Hard ใช้ใน Guiding Land เนี่ยจะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และเน้นย้ำนะครับว่าจะต้องมีเกล็ดปลานะครับ มาดูกันที่พลองกันเลยนะครับ จะใช้เป็น Light Blade Place นะครับ Augment Attack Increase 1 และ Health Boost 1 ส่วนแมลงจะใช้เป็น Nexus Dragon Soul เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ใส่มาสวยๆนะครับ เพราะว่ามันเข้ากับ Layer Armor มาดูกันที่ชุดเกราะครับ ส่วนหัวกับส่วนตัวเป็นของ Raging Brachydios ส่วนแขนกับส่วนเอวเนี่ยจะเป็นของ Albatorian นะครับ แต่ว่าส่วนแขนเนี่ยจะเป็น Alpha และสุดท้ายส่วนขาเป็นของ Kufteros แล้วเมื่อใส่จิวจนครบนะครับ จะได้สกิล Attack Boost Level 7 Critical Eye Level 7 Agitator Level 7 Health Boost Level 3 Dragon Resistance Level 3 Critical Boost Level 3 Weakness Exploit Level 3 Power Prolonger Level 3 Peak Performance Level 3 Airborne Level 1 Fortify Level 1 Divine Blessing Level 1 Protective Polish Level 1 และ Evade Extender Level 2 กับ Item Prolonger Level 2 อยู่ในผ้าคลุม และผ้าคลุมที่ใช้ในเซตนี้ก็คือ Evasion กับ Rock Sturdy มาดูกันที่ stat ของ build นี้กันบ้างนะครับ โดยที่ Attack ขั้นต่ำนะครับของ build นี้จะอยู่ที่ 1057 Affinity อยู่ที่ 95% สถานะผิดปกติระเบิดนะครับจะอยู่ที่ 180 มี Kinsect Bonus เป็น Spirit and Strength Boost และ Defense ขั้นต่ำอยู่ที่ 1067 นะครับ และ build นี้เนี่ยยังสามารถ Boost Attack ได้ถึง 2,000 ขึ้นไปนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือจะต้องทำให้ Fortitude ติดนะครับ แล้วก็ Evasion ติด และยังจะได้ Defense เป็น 1,500 บวกๆนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผมจะมาบอกว่าแต่ละ build เนี่ยสามารถเอาไปใช้ยังไงได้บ้าง ตัวไหนได้บ้างและที่ไหนได้บ้างนะครับ โดย build แรกเนี่ยเหมาะกับการเล่นแบบ Expert และ Speed Run นะครับ และยังสามารถยืดหยุ่นไปใช้ใน Guiding Land ได้นะครับ โดยการใส่ Fortify นะครับ โดย monster ที่ผมแนะนำให้ไปใช้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจำพวกที่ลดเลือดเราตลอดเวลานะครับ แล้วมันจะทำให้ Peak Performance ไม่ติดนะครับ เช่น Savage Joe และเช่นเดียวกันกับ build แรกนะครับ แต่เป็น build ที่ 3 นะครับ ซึ่งมีการใช้เนี่ยที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ build แรกนะครับ เพียงแต่ว่า เปลี่ยนจาก Resentment เป็น Peak Performance และ build นี้นะครับเป็น build ที่ผมแนะนำให้ไปใช้ใน Guiding Land มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าสามารถเล่นได้ในระยะยาวนะครับ แล้วก็อึดด้วยนะครับ แล้วก็มี Power Prolonger นะครับ เป็นแค่ build เดียวในนี้นะครับที่มี Power Prolonger นะครับ และ monster ที่ไม่แนะนำให้ไปสู้ด้วยนะครับ ก็คือพวกที่ลดเลือดเราตลอดเวลานะครับ อย่างเช่น Davy Jones นะครับบอกเลย เพราะว่า Peak Performance เนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ Augment Health Regen นะครับ แต่ว่ามันก็จะติดดับๆนะครับ ซึ่งมันน่ารำคาญ มาดูกันที่ build ที่ 2 ซึ่งผมใช้แทน Kaiser Brachydios แบบเก่าเลยนะครับ เพราะว่ามันดีมากๆนะครับ ซึ่ง build นี้เนี่ยก็ยังสามารถเอาไป speedrun ได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องรับมีดนะครับ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำให้ไปตีนะครับ ก็คือ Ruiner Nergigante นะครับ คูฟเทลอสนะครับอัลบาโทเรียนเฉพาะ 2 ตัวนี้เนี่ยจะใช้ดีมากๆเลยนะครับ และตัวที่ไม่ควรเอาไปตีอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือซาฟิจิวานะครับ เพราะเอาไปตีทีไรเนี่ยผมต้องรับมีดทุกทีเลย แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งสุดท้ายก่อนที่ Title Update ที่ 5 จะมานะครับ ซึ่งการกลับมาของมิลาโบไลอัสหรือฟาตาลิสเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ จะเปลี่ยน build เปลี่ยนอะไรไปเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับ สวัสดีครับ